ครับ ก็อย่างที่บอกผมจะมาบอกแนวทางการยืดโซ่ timing นี่ไงวัยรุ่น วัยรุ่นแม่แรงตัวหนึ่งแม่แรงรถยนต์รถเก๋ง เอาโซ่พาดเลยโซ่ที่วัยรุ่นจะยืดอ่ะเนี่ยพาดหัวท้ายเลยพาดดึงไว้เลย เนี่ย เสร็จวัยรุ่นหยอดน้ำมันมานะ หยอดไปเลยน้ำมันเนี่ยหยอดไปเลย หยอดเยอะๆเลยเนี่ยหยอดจริงๆเลยเนี่ยหยอดจริงๆเลยเนี่ยหยอดเยอะเลย แล้ววัยรุ่นใช้ไฟครับ เนี่ย ใช้ไฟ ถ้าเราไม่มีแก๊สเราก็ใช้แก๊สป๋องแก๊สป๋องก็ได้วัยรุ่น แก๊สป๋องราคาประหยัด เอาไฟไม่ต้องแรงมากวัยรุ่นให้มันพอร้อน เนี่ย เดี๋ยววัยรุ่นก็เผาไป แล้วก็ลนไปเรื่อยๆลนให้มันร้อนครับลนให้มันร้อน พร้อมกับ ยืดไปเรื่อยๆวัยรุ่น นี่ลนให้ร้อนลนให้ร้อน แล้วก็ยืดไปเรื่อยๆวัยรุ่น นี่ เดี๋ยวจะมาดูตอนเสร็จกันนะครับ นี่เราก็ดึงไปเรื่อยๆ